พบกับผม Toze Channel อีกครั้งกับเพลงนี้ครับ ฝากไว้ก่อนของลิฟท์กับออยครับผม ช็อกทั้งตัวต้องยืนฟันค้างขามันก็เริ่มทางอ่อนแรงปากล่างปากบนเริ่มสั่น ฉันได้เจอกับเธอครั้งนี้ตั้งตัวยังไม่ทันยอมรับว่าคุมปากการไม่อยู่ เอ็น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 วอทั้งนี้มันเจ็บใจตัวเองเสียหน้าไปหลายเข่งกับใครไม่ยอมกับเธอถอยฉาก ทั้งนี้มันจะให้ชนชินไม่เคยจะไว้วันต้องตากับเธอสมองเจ๊งเลยตอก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 เส้นเธอเลยคราวนี้ไม่มีแววความเก่าเสียฟอหมดแล้วทุกอย่างตึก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 ตอกตอกฝากฝากเธอเอาไว้จะเอาคืนวันหลังแน่จริงอย่างนี้ไปไหน เจอกับเธออีกครั้งโปรดระวังเอาไว้จะทำให้รักฉันเลยให้เธอให้รักฉันเลย ช็อกทั้งตัวต้องยืนฟันคางขามันก็เริ่มหักอ่อนแรงปากล่างปากบนเริ่มสั่นว้าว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 ทั้งนี้พอไปทำใจไว้เจอกันครั้งใหม่วันนี้หมดลายฝากกันไว้ก่อน ยอมแพ้จริงจริง ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ ตอกดุงดุงดุงตอกตอก ไอ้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  ไอ้ ตึกตึกตึก นี่มันเจ็บใจตัวเองเสียหน้าไปหลายเข่งใครไม่ยอมกับเธอถอยฉากว้าวว้าวว้าว ทั้งที่เคยทั้งใครจนชินไม่เคยจะไว้วันจ้องตากับเธอสมองเจ๊งเลยตึกตึกตอกตึกตอกตึกตึกตอกตอกเส้นเธอเลยเข้านี้ไม่มีแววความเก่าเสียฟอร์มหมดแล้วทุกอย่าง ฝากฝากเธอเอาไว้จะเอาคืนวันหลังแน่จริงอย่างนี้ไปไหน เจอกับเธออีกครั้งโปรดระวังเอาไว้จะทำให้รักฉันเลยตอกตอกตุกตุกเสร็จเธอเลยคราวนี้ไม่มีแววความเก่าเสียฟอร์มหมดแล้วทุกอย่าง ฝากฝังเธอเอาไว้จะเอาคืนวันหลังแน่จริงอย่างนี้ไปไหน เจอกับเธออีกครั้งโปรดระวังเอาไว้จะทำตอกตุกให้รักฉันเลยตอกตอกตุกตุก